กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว Ragnarok M Mobile Classic ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่น sniper นะครับเป็น sniper ของผมเองนะครับ นำมาที่ดูอย่างแรกนะครับคือ status นะครับผมนะครับจะลง AGI ที่ 90 นะครับ 99 เนาะแล้วก็เป็น DEX 51 นะครับแล้วก็ Luck อีก 70 นะครับ โดยที่เราต้องกินอาหารนะครับที่เราใช้ประจำนะครับซึ่งผมกินเป็นอาหาร B เนาะ ก็ผมจะกินเป็นประจำนะก็จะมี Vit นะครับมี Luck มี AGI มี DEX นะครับ แล้วก็เรามาอัพ status นะครับให้พอดีนะครับทำไมผมต้องอัพ Luck 70 ใช่ไหมคือผมใช้ธนูปูนะครับ ไอ้ธนูปูเนี่ย luck มันไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราใส่กับsnapping suit นะครับก็คือสูทของ snipe เนาะเราต้อง luck ถึง 120 ก่อนนะครับมันถึงจะได้ cri อีก 5% นะครับก็คือถ้าเดี๋ยวเรา late game มาเราต้องไปใส่ชุดนี้อยู่ละ snapping suit นะครับเราจะไม่ใช้ชุด adventure นะครับ ชุดนี้มันก็ดีนะครับมันได้ cri 10 หน่วยเนาะแล้วก็ cri damage อีก 20 นะครับ แต่ถามว่า end game มาชุดไหนดีกว่าผมตอบเลยนะครับว่า snapping suit ดีกว่านะ ซึ่งผมทำขั้นต่ำตันไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมี 4 ตัวผมรอเจาะรูนะครับ แล้วก็ประดับนะครับเครื่องมือนะครับมือรองเนาะ ผมจะใส่เป็นกับปาก กำไลมิสเทสนะครับ บวก 10 นะครับ มันจะเพิ่ม damage ระยะไกล 15 เนาะแล้วก็ อัพผมจะอัพเป็นขั้น 4 นะครับถ้าใครไม่มีงบก็อัพแค่ขั้น4นะครับแต่ของผมเนี่ย ผมจะอัพไปขั้น 8 นะครับตอนนี้ผมกำลัง เก็บอยู่เนาะ โอเคนะครับผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเป็น adventure นะครับ cri นะครับ cri damage เนาะใส่การ์ดตีบอส mini boss นะครับอันนี้ก็ใส่การ์ดเป็นการ์ดแจกนะครับ ตีบอส mini boss เนาะ ส่วนใหญ่ของผมเป็น การ์ดแจกหมดเลยนะครับ ส่วนธนูปูนะครับธนูปูผมทำเป็น doppelganger ดาวนะครับซึ่งผมแลกมาจากกิจกรรมนะครับที่ สุ่มการ์ด100 ครั้งนะครับอันนี้เราจะได้ฟรีเนาะการ์ดบอส1ใบนะครับผมเลือก dropper เนาะ รองเท้านะครับก็เป็นรองเท้า cri damage นะครับ ซึ่งที่จริงอะผมนอกจากเปลี่ยนละผมจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าแมวนะครับ ประดับนะครับจะมี Fairy in Bottle นะครับบวก6นะครับ เพิ่มEquip กับ Attack นะครับแล้วก็ Damage Increase อีก 1% เนาะ ถามว่ามันสามารถหาได้ดีกว่านี้ของผมเป็นเมลลี่ ประดับอีกชิ้นนะครับเป็น Dog Tooth Glove นะครับเป็นถุงมือหมานะครับ ซึ่งไอถุงมือหมาเนี่ย พอเราบวก 8 ปุ๊บใช่ไหมมันจะเพิ่ม damage ระยะไกลบวก 2% นะครับโดยที่เราต้องอัพขั้นเต็มเนาะ ซึ่ง ถามว่าแพงไหมแพงมากนะครับแต่ถ้าใครอยากไปสุดนะครับ ให้บวก 12 นะครับมันจะได้เป็นตีไกลอีก 4 นะครับก็ตรงนี้จะเป็น 6% เนาะ ถามว่าอนาคตผมทำไหมผมอาจจะทำนะครับ โอเคหมวกก็จะเป็นหมวก กลางพรนะครับ เพิ่ม ATK 4% แล้วก็ ลด SP Cost นะครับเราไม่ดู ATK นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เนาะ โอเคครับหน้ากากครับของ Mr. Scream หน้ากาก Peony นะครับซึ่งมันอาทิตย์นี้นะครับมันมี ในดันเค้กนะครับให้นำไปแลกไว้นะครับซึ่งหน้ากากเนี่ยจะเพิ่มโจมตีกายภาพ 5% นะครับแล้วก็ทุกๆ1 refine เนี่ย กายภาพอีก 1% นะครับอ่ะ ตรงปากนะครับปากผมจะใช้เป็น กระดูกหมานะครับซึ่งจะให้เพนเนี่ย3หน่วยเนาะ ส่วนหลังนะครับเป็นซองธนูนะครับซองธนูเนี่ยจะเพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ7% นะครับซึ่ง ที่ถ้าดีกว่าผมว่าไปปีกแดงดีกว่านะครับตอนนี้ผมยังทำไม่ได้เนาะผมยังเก็บของทำอยู่นะครับ ถ้าทำตอนเนี้ยผมจะเสียไป 3.6M นะครับซึ่งถามว่าผมทำได้ไหมก็ น่าจะทำได้แต่ว่าขอทำกำไรมิดเทสก่อนดีกว่า ผมอยากได้ increase ตรงนี้นะครับอีก 4% นะครับมา แล้วก็ตรงโคมไฟนะครับเป็น Happy Bird เนาะของ part season ก่อนนะครับ โอเค มาดูส่วนของ skill ดีกว่าครับ skill เนี่ยอัพตามผมนะครับผมจะลงไปที่Watchful Eye นะครับ10 หน่วยเนาะ เป็น Own Eye อีก 10 หน่วยนะครับเป็น Elemental Arrow นะครับอีก 10 นะครับแล้วก็เป็น ใช้เป็น Arrow Shower นะครับ Arrow Shower นี่แล้วแต่เราจะอัพไม่อัพก็ได้นะครับแต่ผมอัพไว้ดีกว่านะครับ ก็มาพอเป็น Class Hunter นะครับเราจะอัพ Improve นะครับ10 นะ Beat Beat 10 นะครับ แล้วก็ Sweating Arrow นะครับ5เนาะแล้วก็ Heavy Arrow นะครับอีก 10 นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยพอยมันจะเหลือ 5 แต้มอันนี้แล้วแต่เราจะลงอะไรนะครับ ผมลงเป็นอันนี้ดีกว่า เป็นอันนี้กัน เป็น Beat Master ก็ได้ไม่ก็เป็นผมออกล้อนี้ดีกว่า เพราะ Beat Master นะครับ damage มันน้อยมากนะครับไม่แนะนำให้อัพนะครับ โอเคพอเรามาเป็น sniper นะครับเราจะอัพ True Sight นะครับ10นะครับมาเป็นTrap Tamer นะครับอีก10เนาะ แล้วก็เราจะไปที่Fertility นะครับ Awakening นะครับ5นะครับตอนนี้เราเหลืออีก15นะครับมา อันนี้แล้วแต่คนอัพเลยนะครับผมก็จะอัพ Sandman 5เนาะแล้วก็ Windwalk อีก10นะครับ มา พอเราปุ๊บอัพ sniper ครบ 40 ปุ๊บนะครับ เรามาถึง over นะครับ แล้วก็จะอัพเป็น อันนี้นะครับ 10ไอ้15นะครับ แล้วก็มา เลื่อนมาดูข้างหลังนะครับ เราจะอัพ Virtual Eye ตรงนี้นะครับ ให้เต็ม 20 นะครับ แล้วก็ Improve นะครับ อีก 10 นะครับ มา คือตอนนี้ เราใช้ไปเราขาดอีกไม่กี่แต้มนะครับ ก็จะตันละ เราขาดอีก 5 แต้มใช่ไหม อันนี้แล้วแต่คนจะเลือกลงนะครับ ผมว่า ผมลง Arrow ดีกว่าตรงนี้ ได้ Arrow นะครับ ปุ๊บ พอเรา อัพครบแล้วใช่ไหม มาตรงฟากนี้นะครับ Exceed Break นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะอัพนะครับ อัพให้เราพอดีนะครับ ผมว่าเอาสัก 3 ดีกว่าเพื่อ มันจะได้เสถียรนะครับ หลังจากนั้น ผมจะไปอัพตรงนี้นะครับ Fear Beat เนาะ เพิ่ม damage อีกลูกนะครับ แล้วก็ทีนี้จะเป็นแล้วแต่อัธยาศัยเนาะ ที่จริงอ่ะ ถ้าคุณคิดว่า SPD คุณพอนะ คุณไปอัพตรงนี้เต็มก็ได้นะครับ มันจะได้ crit damage เนี่ย 100% นะครับ แต่ว่าผมไม่อัพดีกว่า ผมมาตรงนี้ ผมจะไปที่ อันนี้ 10 นะครับ แล้วก็ เป็น arrow เดี๋ยวกันนะ มันจะบั๊กนิดหนึ่ง แล้วก็ arrow อีก 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะลง arrow ให้มันครบ 20 เลยนะครับ อันนี้ exit break นะครับ ผมจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มา แล้วก็ เรามาใส่บัฟไปดีกว่า exit break นะครับ แล้วก็มี true sight เนาะ heavy arrow นะครับ ไว้สำหรับล่าบอสนะครับ มา โอเคนะครับ มา ในส่วนของเฟืองนะครับ มาดูที่เฟืองกันดีกว่า โอเค ในส่วนของเฟืองนะครับ เราจะเลือกไปที่ มันจะมี elemental arrow อย่างครับ ตรงนี้เนาะ เห็นไหม และกดเส้นทางใช้เหรียญน้อยที่สุดนะครับ ปึ๊บ มา มันจะขึ้นบนนะครับ ไปนั่นไปนี่เนาะ แล้วก็มาลงนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก 10 นะครับ ตัวนี้นะครับเราได้ Elemental Arrow นะครับ ประมาณ 3 หน่วยนะครับ เพิ่ม damage อีก 3 หน่วยทุกๆเลเวลเนาะ ก็ 3 อันนี้ก็ 3 คูณ 18 ของเราก็เกือบ 40 60 หน่วยแล้วนะ โอเค แล้วผมจะอัพเป็นโอกาสที่จะใช้ Beast Beat นะครับ ก็คือนกออกนะครับ ก็จะได้ทำให้ damage เสถียรเนาะ แล้วก็ไอ้พวก เนี่ย ไอ้ Beast Master เนี่ย เราไม่ต้องไปอัพนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ย หรือว่าใครนะครับ อยากจะอัพ cri ก็อัพได้นะครับ มา เราจะดูก่อนนะครับ ปุ๊บ ถ้าเราลงมาเนี่ย มันจะมี cri ให้เรานะครับ แต่ผมว่าผมเลื่อนมาตรงนี้ดีกว่า ผมจะเอา DEX นะครับ ตรงนี้จะมีโอกาส cri ให้เรา 0.6 นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะแลกไหมครับ แต่ผมเอาไว้นะ โอเค มาที่ DEX ตรงนี้นะครับ คือหลักๆเนี่ย เราจะเน้นไปที่ค่า DEX นะครับ เพราะว่าไอ้เฟืองของ sniper เนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรดีเลยนะครับ นะครับ เราจะไปเร่งที่ damage นะครับไอ้พวก ATK สูงๆอ่ะลงไว้นะครับ อะไรมาลงข้างล่างอีกนะครับ ตอนนี้ cri 0.6 เอาไว้ ปึ๊บ มา แล้วก็มาเส้นนี้นะครับ ก็จะ ลงไม้นี่ครับ นี้ ตรงนี้มีขี้อีก2หน่วยนะครับ แล้วแต่เราจะเอาไหมนะ เอาไว้นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้จะมีคีย์แดมอีก10ซึ่งถามว่าเฟืองเราพอไหม ผมพอว่ะ ผมลงมาแล้วกัน แต่อันนี้ไม่พอ เราบริจาคไม่พอนะครับ เฟืองผมเหลือนะ แต่บริจาคผมไม่พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปบริจาคเพิ่มนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เรามาดูผมลืมดูนะ เมื่อกี้ โอเคนะครับ สิ่งที่เราได้มาคือ cri damage 4% นะ crit rate อีก 2.1 นะครับ ฟรี 3 หน่วย ATK 149 นะครับ DEX อีก 7 นะครับ เรามาดู status รวมนะครับ ก็จะ ขึ้นสูงเนาะ ก็เป็น DEX เนี่ยจะพุ่งไป 132 เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้กด AB นะ มีแค่อาหารนะครับ ทีนี้เราจะมายิงนะครับเป็นหุ่นนะครับ เราจะยิงไปก่อนนะครับ อ๋ออีกอย่างนะครับ เราอย่าลืมไปเช่าหมานะครับหมานะครับจะมีอยู่ตรงข้างล่างนี่นะครับตรงล่างข้างล่างผ่อนนะครับ เราเดินมาแล้วปุ๊บเรามาเช่าหมาป่าของ ranger นะครับเราเช่าเลยนะครับ ปุ๊บ สำหรับคนที่อยากได้ skill นะ skin นะครับ skin สัตว์เลี้ยงเนาะให้เดินลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ก็จะเจอร้านพาหนะนี่นะครับเราก็ไปเข้าไปคุยนะครับ มันก็จะมี skin ของกามให้เรานะครับราคา 30M นะไอหมาตัวนี้ก็เป็นกามนะครับแล้วก็มี วอเชอร์ ลูก้านะครับมีลูก้าอีกตัวนึงครับ 19M นะครับก็เกือบ 20M นะครับแพงมากนะครับ โอเคเราไป ยิงหุ่นฟางกันดีกว่า โอเคครับเราจะมาทดลองในการยิงหุ่นฟางนะครับผมจะใช้เป็นลูกธนูธาตุไฟนะครับเพื่อที่ว่า เอฟเฟกต์ไอ้ตรงนี้จะได้มีผลนะครับก็คือ อันนี้ครับเมื่อใส่ลูกธนูเนี่ย โจมตีปกติเนี่ยจะแรงขึ้น180 หน่วยนะก็ Elemental Arrow เนี่ยบวกอีก 3 ทุกๆเลเวลเนาะก็ตอนนี้ก็จะเป็น18 คูณ 3 หน่วยนะครับเพิ่ม ATK อีก 3 หน่วย แล้วก็เมื่อ ATK เพิ่มขึ้นเนี่ย Dex คูณ 0.4 นะครับจะเพิ่มอีกตัวนี้เนาะตรงนี้ก็เป็น 7 นะครับ ก็เป็นคำนวณเอาเองนะผมไม่เอาละผมไม่คำนวณละ ทดลองยิงนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไมผมอัพ Exceed Break ไว้ที่ 3 นะครับผมอยากให้ ASPD เนี่ยมันตันที่ 480 นะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าตกแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 500 หน่วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นติด บัฟสักอย่างของ Dropper นะครับ โอเคตอนนี้ ATK เราอยู่ที่4เราอยู่ Attack Speed เราอยู่ที่ 445 นะครับ แล้วก็ ATK ที่ 5,000 กับ 29 นะครับ เรากินอาหารเป็นอาหารเพนด้วยนะครับตอนนี้ 15 หน่วยเนาะ ก็พวกอันนี้ก็เป็นอาหาร B B B ตอนนี้เรายิงอยู่ที่เท่าไหร่ 90,000 120,000นะครับ 120,000 120,000 110,000นะ ประมาณนี้140,000 140,000โผล่ขึ้นมาจาก fairy โอเค แล้วเวลาเราล่าบอสนะครับ เราจะกด Heavy Arrow เลยนะครับ คืออันนี้เนาะ มันจะเพิ่ม damage ของธนูเนี่ยเป็นอีก 30% นะครับ ตอนนี้เราก็ยิงไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอติด fairy นะครับ ก็จะเป็นที่ damage ประมาณ170,000ใช่ไหมเมื่อกี้ ตอนนี้เราเป็น101,000อยู่นะครับ ดูยากนะครับ อ่ะ200,000ให้เห็นแล้วนะครับ มี200,000เนาะ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปไกด์ของ sniper สาย ADL นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามผมและทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะมาตอบให้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ลานะครับ เพราะลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ